10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับคิลิยัน เอ็มบัปเป้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ LAT Channel ในวงการฟุตบอลยุคปัจจุบัน เชื่อเหลือเกินว่าคงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักชื่อของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ โคตรดาวรุ่งมหัศจรรย์ที่จะให้นิยามให้เป็นปรากฏการณ์ก็คงไม่เกินไป โดยเจ้าหนูรายนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงด้วยวัยเพียงแค่ 22 ปี คว้าแชมป์มาแล้วมากมายทั้งฟุตบอลลีกและบอลถ้วย และที่สำคัญคือการเป็นกำลังหลักพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จ บวกกับรางวัลส่วนตัวอีกนับไม่ถ้วน ทำให้เจ้าเด็กปีศาจคนนี้ถูกคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะอันดับหนึ่งของโลกในยุคต่อไป หลังจากหมดยุคของเมสซี่และโรนัลโด ซึ่งนี่เป็นข้อมูลคร่าวๆของโคตรดาวรุ่งรายนี้ ที่หลายๆคนน่าจะพอทราบกันอยู่แล้ว แต่เท่านั้นไม่พอหรอกครับ วันนี้ผมจึงจะพาเพื่อนๆ มาทำความรู้จักกับเขาคนนี้ให้ลึกลงไปอีกกับ 10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับคิลิยัน เอ็มบัปเป้ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปกันเลย อันดับที่ 10 ความเป็นนักกีฬามันถ่ายทอดผ่านทางสายเลือด เริ่มตั้งแต่พ่อของเขาวิลฟรีด เอ็มบัปเป้ เป็นอดีตนักเตะและโค้ชฟุตบอลชาวแคเมรูน โดยอยู่กับ AS บองดี้สโมสรในย่านที่เอ็มบัปเป้เกิด ซึ่งอยู่แถวชานเมืองของกรุงปารีส โดยปัจจุบันพ่อของเขานั้นได้ผันตัวมาเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวให้กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้ ส่วนแม่ของเขาเฟซ่าลามาลีเป็นนักกีฬาแฮนด์บอลอาชีพ สังกัดอยู่ในเมืองบองดี้เนี่ยแหละ โดยเล่นในระดับดิวิชั่น1ของลีกแฮนด์บอลอาชีพเลยทีเดียว นอกจากนี้เขายังมีน้องชายอีกคนหนึ่งชื่อว่าอีธาน ซึ่งตอนนี้ในวัย 13 ปี อีธานก็ได้เริ่มเส้นทางลูกหนังตามรอยพี่ชายของเขา โดยเจ้าตัวสังกัดอยู่ในอะคาเดมี่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เดียวกับพี่ชายของเขานั่นเอง อันดับที่ 9 สามารถเลือกเล่นให้กับแคเมรูนและแอลจีเรียได้ คิลิยันเกิดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม คริสตศักราช 1998 ที่กรุงปารีส อย่างที่บอกไปพ่อของเขานั้นเป็นชาวแคเมรูน เชื้อสายไนจีเรีย ที่อพยพลี้ภัยมายังประเทศฝรั่งเศส และได้แต่งงานกับแม่ของเขา ผู้ซึ่งถือสองสัญชาติ คือแอลจีเรียและฝรั่งเศส ทำให้พ่อของเขาได้รับสิทธิ์ให้เป็นพลเมืองฝรั่งเศส ถูกต้องถาวรตามกฎหมาย จากเหตุนี้เองทำให้เอ็มบัปเป้มี choice ให้เลือกเล่นในทีมชาติถึง 3 ข้อ คือแคเมรูนของพ่อ แอลจีเรียของแม่ และฝรั่งเศสตามประเทศที่เกิด ซึ่งอย่างที่เราได้รู้กันไปแล้ว เจ้าตัวได้เลือกฝรั่งเศส และจารึกตราไก่ ลงบนหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลกได้สำเร็จเมื่อปี 2018 อันดับที่ 8 ชื่อเล่นสุดแปลก เรื่องนี้แปลกจริงๆครับ เบนจามินแมนดี้แบ็กซ้ายตัวเจ็บของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเจ้าตัวเป็นเพื่อนสนิทของเอ็มบัปเป้มาตั้งแต่เด็ก โดยเขาเป็นคนตั้งชื่อเล่นให้กับเอ็มบัปเป้ว่าแกสเซอร์บุงบุงหรือที่แปลว่าไอ้ตัวเจ็บคอในภาษาฝรั่งเศสนั่นเอง โดยเมนดี้ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เฮ้อพวกเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว นอกจากนี้ยังมีโลอิกบาเดียชิเลนายทวารโมนาโก นี่ก็เป็นอีกคนนะที่สนิทกันเรียกได้ว่าเป็นแก๊งเลยก็ได้ เอาจริงๆนะมันให้ความรู้สึกเหมือนการ์ตูนเรื่องขบวนการผ้าอ้อมจอมซนนะเคยดูเปล่า หรือว่าลูรุ้งกาดไง เฮ้ย มันเหมือนจริงๆนะ ลองไปดูสิ และไม่ใช่แค่นั้นนะ พอผมเห็นเอ็มบัปเป้ทีไรเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึงเจ้าตัวเจ็บคอเนี่ย หรือว่าตัวการ์ตูนในเรื่องเนี่ยที่มันชื่อทอมมี่พิกเกิลส์ จากเรื่องผ้าอ้อมจอมซนที่ผมบอกไปอ่ะที่เวอร์ชันฝรั่งเศสมันใช้ชื่อ แกสเซอร์บุงบุงทุกทีเลย ผมก็เลยเรียกเขามาแบบนั้นตลอดเลยนะ อันดับที่ 7 เส้นทางลูกหนังหรือลูกสักหลาด ถึงแม้ว่าปัจจุบันเอ็มบัปเป้จะประสบความสำเร็จอย่างสูงในวงการฟุตบอลตั้งแต่วัยเด็ก นอกจากเป็นแฟนตัวยงของวงการลูกหนังแล้ว เจ้าตัวยังเป็นแฟนตัวยงของวงการลูกสักหลาดอีกด้วย โอ้โห หวดไปเลยลูกพี่ โดยในอดีตเนี่ยเจ้าตัวเคยได้เล่นเทนนิส และมีนักกีฬาคนโปรดคือโจวิลเฟรดซองกานักเทนนิสชาวฝรั่งเศส อดีตมือวางอันดับ 5 ของโลก ที่ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 20 ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าในตอนนั้นเอ็มบัปเป้ตัดสินใจเลือกเทนนิส จากนิวอองรีอาจจะกลายเป็นนิวซองกาก็เป็นไปได้นะ <laughs> อันดับที่ 6 เคยทดสอบฝีเท้ากับเชลซีและโดนอาร์เซนเวนเกอร์ตามจีบ เฮ้ย เรื่องเป็นไงเนี่ย ในปี 2012 เด็กหนุ่มมหัศจรรย์รายนี้ได้รับโอกาสให้เข้าทดสอบฝีเท้ากับเชลซี ซึ่งทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกกำลังมองหาโอกาสทุกที่ในการเซ็นสัญญาคว้าดาวรุ่ง อย่างไรก็ตามบอสใหญ่ของอะคาเดมี่เชลซีในเวลานั้น มองว่ารายงานฝีเท้าของเอ็มบัปเป้ยังไม่อยู่ในระดับที่น่าไว้ใจมากพอ จึงขอให้กลับมาทดสอบฝีเท้าใหม่อีกครั้ง และแม้ว่าสุดท้ายเชลซีจะได้ยื่นโอกาสให้เอ็มบัปเป้ไปซึ่งอย่างไรก็ตาม แม่ของเอ็มบัปเป้ได้ตอบปฏิเสธเรื่องดังกล่าว โดยโบก้าเผยว่าคำพูดของผู้ให้กำเนิดกองหน้าเลือดเฟรนช์ว่า ฟังให้ดีนะ ลูกชายของฉันเนี่ยไม่ต้องการกลับมา ถ้าพวกเขาอยากได้จริงๆ พวกเขาต้องมาคว้าตัวเขาไปตอนนี้ หรืออีก 5 ปี พวกเขาจะกลับมาคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในราคา 50 ล้านยูโร หรือราว 2,000 ล้านบาท คำทำนายของแม่เอ็มบัปเป้กลายเป็นความจริงแล้ว แม่เสียดายแทนแฟนเชลซีจริงๆ นอกจากนี้ในปี 2016 เจ้าตัวยังเคยถูกอาร์เซนเวนเกอร์ ยอดกุนซือของอาร์เซนอลตามจีบ โดยอดีตเฮดโค้ชปืนใหญ่เคยไปที่บ้านของเอ็มบัปเป้เพื่อพยายามจะเจรจาคว้าตัวเขามาร่วมทีม แต่สุดท้ายดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้น อันดับที่ 5 การแจ้งเกิดในวงการลูกหนัง และการเป็นนิวอองรีที่ใกล้เคียงที่สุด เอ็มบัปเป้ในวัย 14 ปี ย้ายมาอยู่กับโมนาโก และจากฟอร์มการเล่นอันสุดยอด เวลาไม่นานก็ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเล่นอยู่ในทีมชุดใหญ่ จากสปีดอันรวดเร็ว รูปร่างท่วงท่าและลีลาในการเล่นที่ละม้ายคล้ายคลึงกับเธียร์รี่ อองรี ตำนานลูกหนังฝรั่งเศสและฟุตบอลโลก ทำให้เขาได้รับฉายาว่านิวอองรี เช่นเดียวกับหลายๆคนก่อนหน้านี้ และในวัยเพียง 16 ปี เอ็มบัปเป้ได้เพิ่มความเป็นไปได้ในการเป็นนิวอองรียิ่งขึ้นไปอีก เมื่อเจ้าตัวทำลายสถิติของอองรี ด้วยการเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ลงสนามให้กับโมนาโกในเดือนธันวาคม ปี 2015 โดยวัยเพียงแค่ 16 ปีกับอีก 347 วัน นอกจากนี้ยังทำลายอีกสถิติด้วยการเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูให้กับโมนาโก ซึ่งเจ้าของสถิติเดิมก็คืออองรีอีกนั่นแหละ และด้วยความสำเร็จระดับนี้ในปัจจุบันทำให้เจ้าตัวจะกลายเป็นนิวอองรีในเวอร์ชั่นที่ใกล้เคียงที่สุด หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีนิวอองรีเกิดขึ้นมาหลายคนเหลือเกิน ซึ่งถ้าพูดกันตามตรง เจ้าตัวอยู่ในจุดที่เหนือกว่าอองรีในวัยด้วยกันด้วยซ้ำ และถ้าหากเอ็มบัปเป้ยังรักษามาตรฐานเช่นนี้ไว้ได้ การก้าวข้ามอองรีขึ้นไปก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินจะนึกถึง แหม อันดับที่ 4 มีคริสเตียโนเป็นไอดอล หลายคนอาจจะเคยผ่านตากันมาแล้วกับภาพเอ็มบัปเป้ในวัยเด็กที่อยู่ในห้องนอนของเขาที่เต็มไปด้วยรูปภาพของคริสเตียโนโรนัลโดแบบที่เรียกว่าเต็มฝาผนังไปเลย ใช่แล้วคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยแหละคือไอดอลในวัยเด็กของเขานั่นเอง โดยพ่อของเอ็มบัปเป้ได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ลูกชายของผมใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงในการนั่งดูวิดีโอของโรนัลโดทางอินเทอร์เน็ต และไม่ใช่แค่นั้น รวมถึงตัวของเอ็มบัปเป้เองเนี่ยก็เคยออกมาพูดเรื่องนี้เช่นกัน ซึ่งเขาออกมาพูดไว้เมื่อตอนก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย ฤดูกาล 2017 ถึงฤดูกาล 2018 ที่ต้นสังกัดของเขาอย่าง PSG ต้องโคจรมาพบกับเรอัลมาดริดต้นสังกัดของโรนัลโด โดยเขากล่าวว่าโรนัลโดเนี่ยคือฮีโร่ของผมในวัยเด็กเลย และมันสุดยอดมากๆที่จะได้เจอกับเขาตอนที่ผมเดินทางไปที่เบลเดเบบัส ผมปรารถนาอยากเป็นให้ได้แบบเขา แต่ตอนนี้มันจบไปแล้ว ผมจะบุกไปยังเบนาเบลเพื่อเอาชนะเขา แต่สุดท้ายนะครับผลไม่เป็นดังหวังครับ เมื่อต้นสังกัดของเอ็มบัปเป้เนี่ยโดนคริสเตียโนและมาดริดเคลียร์ตกรอบไปด้วยสกอร์รวม 5-2 อันดับที่ 3 จานลุยจิบุฟฟอนคือคู่ต่อสู้ที่หินที่สุด ย้อนกลับไปเมื่อปี 1998 5 เดือนก่อนที่เอ็มบัปเป้จะลืมตาดูโลก ซึ่งตรงกับตอนที่ฟุตบอลโลกปี 1998 ที่ฝรั่งเศสได้เริ่มขึ้น ในตอนนั้นบุฟฟอนคือหนึ่งในขุนพลอัสซูลี่ที่ได้ตะลุยเวิลด์คัพในครั้งนั้นด้วย ด้วยช่วงวัยที่ห่างกันขนาดนี้ คงไม่มีใครคาดคิดว่าสองคนนี้จะมีโอกาสที่ได้ห้ำหั่นกันในฐานะคู่แข่ง ยอมรับซึ่งกันและกัน และมีโอกาสได้เล่นด้วยกันในฐานะเพื่อนร่วมทีม โดยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศฤดูกาลปี 2016 ถึง 2017 ที่โมนาโกต้องพบกับยูเวนตุส หลังเกมทั้งคู่ได้ออกมายอมรับซึ่งกันและกัน โดยเอ็มบัปเป้ได้ออกมาพูดว่าจานลุยจิบุฟฟอนคือคนที่ผ่านยากที่สุดในชีวิตแล้ว ซึ่งเขาพยายามอย่างมากที่จะยิงประตูผ่านนายทวารายนี้ไปให้ได้ ส่วนบุฟฟอนเองหลังจากจบเกมนี้ เขาก็ได้แลกเสื้อกับเอ็มบัปเป้ก่อนดึงเจ้าหนูรายนี้มากอดและลูบหัว โดยให้เหตุผลว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่มีดาวรุ่งคนไหนพยายามทำประตูใส่ผมมากเท่านี้มาก่อน มันได้ใจผมไปเต็มๆเลย นอกจากฤดูกาลปี 2018 ถึง 2019 ทั้งคู่ยังมีโอกาสได้ร่วมเล่นกันในฐานะเพื่อนร่วมทีมที่ปารีสอีกด้วย เรียกได้ว่าคนมันจะเจอกันนะเนาะ อันดับที่ 2 จิตใจดีไม่แพ้ฝีเท้า ต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากฝีเท้าของเขาเนี่ยที่ทำให้พวกเราได้ทึ่งไปทั้งโลกแล้ว จิตใจอันดีงามของเขาก็ทำให้เราทึ่งไม่แพ้กัน ย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 หลังจากจบฟุตบอลโลกที่เจ้าหนูคนนี้สามารถพาฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จ โดยเอ็มบัปเป้ได้บริจาคเงินรางวัลทั้งหมดที่เขาได้จากการแข่งขันฟุตบอลโลกให้กับมูลนิธิพรีเมียร์เดอคอร์ดี้องค์กรการกุศลสำหรับเด็กป่วยหรือพิการในโรงพยาบาล โดยเอ็มบัปเป้ได้บอกว่าการรับใช้ทีมชาติไม่ควรรับค่าตอบแทน ซึ่งเงินที่เขาได้รับในตอนนั้นแบ่งเป็น 17,000 ปอนด์ในแต่ละนัดที่ลงแข่งทั้งหมด รวมเป็น 119,000 ปอนด์และโบนัสที่ได้จากการคว้าแชมป์โลกอีก 265,000 ปอนด์ทำให้ยอดรวมบริจาคเข้ามูลนิธิเป็นเงินทั้งสิ้น 384,000 ปอนด์หรือประมาณ 12 ล้านบาท น่านับถือใจแกจริงๆเลยเอ็มบัปเป้ อันดับที่ 1 เป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก ด้วยฝีเท้าระดับนี้อายุอานามแค่ 22 ปี บวกกับความสำเร็จอันล้นหลาม และเส้นทางอนาคตที่สุดแสนจะสดใสทำให้เจ้าตัวถูกประเมินให้เป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกณเวลานี้ เหนือบรรดานักฟุตบอลอาชีพทั้งปวง เหนือสองเทพแห่งยุคอย่างเมสซี่และโรนัลโด แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าสองคนนั้นอยู่ในช่วงปลายอาชีพแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นจาก CIES Football Observatory หรือองค์กรเก็บสถิติและวิเคราะห์ข้อมูลสโมสรยุโรปที่ใส่ราคาเอ็มบัปเป้ไว้ที่ 265.2 ล้านยูโร หรือ 9,400 ล้านบาท หรือ Transfer Market เว็บไซต์กีฬาชื่อดังที่ประเมินไว้ที่ 180 ล้านยูโร หรือ 6,400 ล้านบาท จึงไม่แปลกใจเลยที่หลายๆ คนจะคาดหมายว่าฟุตบอลยุคต่อไปจะต้องตกเป็นของเจ้าหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับคิลิยัน เอ็มบัปเป้โคตรดาวรุ่งแห่งยุคนี้ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับ คราวหน้าจะให้ผมจัดอันดับเกี่ยวกับอะไร หรืออยากให้หยิบยกเรื่องไหนมาพูด ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ